มาแล้วครับวันนี้ พาท่านผู้ชมมาผจญภัยนะครับผจญภัยข้ามเกาะกัน เกาะกลางเกาะหากินของน้าบอยนะครับเกาะนี้ เกาะหมานครับ คนห้องกับเมืองคนห้องเหรอโมงหมานอีแหละแม่น ครับ โดยเราจะเอาเรือไป เรือลำน้อยๆ ได้ไหม สักตัวเลยครับ <laughs> ไอ้บอยหน้าหลัง ให้ หน้าหลังตัว ฮะ บาเดียวแล้วขึ้นแล้ว เคยลองหรือยังนี่สองคนนี่
ไว้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงจับท่าก่อน มาแล้วครับ เรือไททานิกออกเดินทาง
เอาเลยครับ โอ้ยโอ้ยนี่ครับพี่น้อง
ไป เรากินแรงงานนะบอยอย่างเดียวครับเราไม่สนใจครับให้นะบอยพายไป จริงๆถ้าพายสองอันนี่หมอขนาดนี้
เดี๋ยวกันเออมีสองอันกันนี่ ความจริงท้ายนี่ก็แยกได้สองอันนะ
ก็ยิ่งแยกก็ง่ายนะพายบอ
เออมันอันนะ ถ้าพายแยกมันง่ายกว่า
แต่ถ้าพายยังขยักอีกง่ายนะ
ง่าย
หน้ามันขึ้นหูจะถึงได้พวกนี้ได้เนี่ย
ขึ้นจาก เป็นแอลมาถึงคอแล้วเดี๋ยวนี้นี่นะ
เคยลงแล้วกันตั้งแต่น้ำขึ้นเลย
นี่
ปาด
ไม่กินก็
ตีขึ้นกัน
เอาไม่กิน
มาแล้วครับถึงฝั่งนะครับไททานิกจะจอดเทียบแล้ว มะม่วงนี่จัดงามพอนี่ขึ้นเก้าฮันนะ
เนี่ยเจ้าเนี่ยตัดแข็งนั่น มันได้ปลากำเดียว เนี่ยถ้ามันออกนะมันมันจะออกลูกหั่นมา
บัวร้อยนะ
เออ
ก็ฮันก็ไม่มันตกฮันนี่
ออกข้างหน้าหันมา
แต่
แปลงหั่นหูนะ
แต่หน้ามันแบบใส
ฟ้า
ใสเต่านี่บ่ะ น้ำออกสีขุ่นด้วยนะนี่นะ สื่อแซดเนี่ยไป มีแม่ปากกายข้างเลยบ่ะ ไป ถึงฝั่งโดยสวัสดิภาพครับ ขออนุญาตปิดกล้อง มาถึงตรงนี้ครับ เข้าพุ่มครั้งแรกครับพุ่ม พุ่มชะโดครับ ก็ เป็นพุ่มพุ่มใกล้ฝั่งนะครับ ใกล้ๆแล้วก็ระยะประมาณสี่เมตรห้าเมตรครับ รอชะโดจิบอย่างเดียวครับล้วนๆ ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะฝั่งออกไปไกลนะครับ ไม่เป็นไรเรา เฝ้าพุ่มเหมือนกันเพราะพอดีเมื่อกี้เห็นชะโดตัวนึงนะครับมันมานอนในพุ่มนะครับ ก็คิดว่าน่า น่าจะเข้ามาอีกนะครับ โอเคครับผมคอยติดตามรับชมครับ มาแล้วครับมาแล้ว ไปแล้วครับตัวใหญ่มากครับ ใหญ่เลยครับใหญ่เลยใหญ่เลย ใหญ่เลยเลยครับ อุ้ย อุ้ย ปล่อยอัดให้มันตายครับตัวนี้ จะปล่อยอัดแล้วครับอัดให้มันตายแล้วครับไม่งั้นไม่ได้ตัว โอเคนะครับเราจะอัดให้มันอยู่ใต้นั่นแหละครับ วิ่งไปไกลมากไม่รู้วิ่งไปโผล่ไหน ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆเลาะเอาครับ เหนื่อยโอเคครับผมเยี่ยม นี่ครับมาแล้วคนหากิน Channel <laughs> นะครับพัก
พักเบรกนะครับ
พักยกครับพักเบรก นี่ครับน้าบอยวันนี้น้าบอยห่อมาม่ามาต้มครับ
มาสองพานมาเจอกันนะครับ ความมันจึงมันเกิด
ฝากด้วยนะครับคลิป น้าบอยคนหากินนะครับปกติก็มากับผมบ่อยครับแต่ไม่ไม่เคยได้ถ่ายคลิปด้วยกันสักสักคลิปเลยครับคลิปนี้คลิปแรกครับที่ fishing กันแต่คลิปนี้น้าบอยไม่ถ่ายครับเขาบอกขี้เกียจไม่เป็นไร <laughs> ฝากนะครับคนน้าบอยคนหากิน Channel เดี๋ยวผมขึ้นอ่ารูปไว้ได้ด้านในคลิปแล้วกันครับแล้วก็ ไปฝากช่วยกดติดตามให้น้าบอยนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ผมห่ออันนี้มาครับไก่ทอดครับ
ทอด
ไก่ทอดแล้วก็มีเหมือนน้ำพริกตาแดงเซเว่นครับแล้วก็ข้าวเหนียวหน่อยหนึ่ง อยู่ท้องแล้วครับก็เดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จ อ่าน่าจะลงเอาปลาครับไซส์ประมาณห้านะครับน้าบอยว่าห้าแต่ผมคิดว่าน่าจะหกครับเพราะด้วยสายตาเท่าที่เคยยิงปลาครับ <coughs> ความเห็นไม่ตรงกันครับการพนันจึงเริ่มเกิดครับ <laughs> การพนันจึงบังเกิด
มา ห้ามาห้าห้า
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวครับสักครู่ครับแล้วก็ น้าบอยเขาจะลงทำค้างครับก็เดี๋ยวจะลวดเอาปลาให้ผมคอยม้วนน่าจะคอยม้วนละถ้าลงได้ก็ลงครับดูนะเพราะผมว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งครับ แค่พอเอาตัวรอดครับแต่ว่ายน้ำแบบ ไม่ค่อยแข็งไม่กลัวเหมือนกันครับ <laughs> กลัวตกหลุมควาย โอเคครับผม เอาละครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับผู้บุกเบิกครับไปแล้วนะบอยคนหากินครับ <laughs> ปล่อยให้ผมคนยิงอยู่ข้างบนนะครับ <laughs> ไป เออเป็นโอ๊กเลยเฮ้ยใช่แล้วหมอกเอวเนาะ ป้นป้นไอ้ตีขาวๆวะนะ ป้นเดินอ้อมไหม โอ๊กอ่ะ ก็ใส่ระยะนี่มาแล้วกัน ไปแล้วครับนู่นครับระยะ สายออกจากนี่ไปประมาณสามสิบ สามสิบห้าเมตรนะครับ แล้วเห็นปลาไปจิบโผล่อยู่ตรงปลายนู่นครับ ลงมาให้กำลังใจแค่ตรงนี้พอแล้ว มันห้อน ปาด เจ็ดมา มีเจ็ดอ๋อผมว่าเอาเลยอะ ไข่
ถ้าไปล้มเขานี่ จะได้หรอ
มาชื่นชมใกล้ๆครับ โอ้ไอ้ แปดอ่ะ
เกินเกิน
ปาด เอา
เหมือนเหมือนจะสิบปุ่นนะเก้าสิบปุ่นนะนี่นะ
ฮือ ผมเคยได้เจ็ดโลแปดโลใหญ่กว่าเนี้ย
อันขาวอันดอกทองครับ
โอ้ย ใหญ่ <laughs>
โอ้
ทำลายสถิติอ่ะ
ยอมเลย
เราดูผมเคยได้แล้วเนี่ยอ่ะ
ไอ้กำมันนี่วะละ
โอ้ย เขา
กิปเปอร์ใส่เหรอใส่กิปเปอร์ดีๆก่อน
เดี๋ยวผมเอาเนี่ยไอ้กำได้เลยง่ายกว่า โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเจ้าน้องจังเจ้าฟังเจ้ามันนั้นไอ้อันติดอันนี้นี่
เขา
ติดอันนี้ก็
เอาขึ้นไปกำคิปเปอร์ให้อันกำคอให้อัน
เอ้ย สายมาพอดี
โอ้ย
เฮ้ย
กว่าแปดอ่ะ
โอ้เปิดเดือดแม่สีปุดอ่ะอ๋อ
เก้าสิบมีอ่ะ
ได้เอา
เอานะผมปล่อยนี่ได้นะ
โอเคขนาดกิปเปอร์เอาไปอยู่
อะไรผมจะปล่อยเจือกแล้วนะ
ไปเลยกำเพแล้ว
อยู่ชัวร์ โอเค ขวาตัวเอาขึ้นไปบนก่อนแล้วผมบับเปลี่ยนมือได้ขาได้อีกนะ
นอก
เอาไอ้
ไอ้อันไอ้กำไปอันไปอัน กำจับมาป่า
ก็พอหัวกันไงหรือหัวไอ้คน
เอาอันเอานี่ไอ้ ไปกำแปง
เออครับครับ
เอา ไปแปลงอันกลางอันนั้นกันดี
ปาด สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด
ไอ้ว่าซิปอ๋อ
เฮ้ย มีอ่ะ
ว่าซิป
ตาใจก็มามีอ่ะ ปูพอต้องวนว่าหมกห้าหมกหกเนาะ
ดูดีดูดีไปห้องครับ
เฮ้ย
โอ้โห ถ้า
เฮ้ย
ถ้า ถ้าปล่อยสายก็คือไม่ได้หรอก
ผมแน่หัวนะว่าไปโดนบนนี่กันนี่แซงยุดลึกขนาดนั้น เฮ้ย มาไกลหันใหญ่อีกคำเดียวสะโดอ่ะ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ
มาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้
มาเพ่
ไปไกลๆนะ
มันนั่นนี่
ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ครับ จากน้าบอยคนหากินนะครับ โอ้ ลองดูครับลองอุ้มโชว์ก่อนแล้วค่อยชั่งทีหลัง ปาดเอียงเอียงง่ายเอียง ดูครับดูตัวปาดสุดตีนลองชั่งครับน้าบอยได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ โห เท่าที่ผมเคยยิงได้นะครับตัวนี้ ปาดใจเย็นนะบอยลวกเลขประยุทธ์แปด
แปด
แปดแปดสี่ครับแปดแปดสี่แปดแปดสามแปดแปดสี่ครับโอ้
นัก
<laughs> ว้าว สุดยอดครับนี่ครับ ปืนใหม่ครับเรียบร้อยครับ นบอยขออนุญาตหลบหน่อยครับนบอยขออนุญาตนิดนึง นี่ครับกระบอกนี้เลยครับ ปาด
สุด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 
สวดสวดครับสวดสวดท่านผู้ชม <laughs> น้าบอยพาโคตรหวานครับ โอเคขออนุญาตเก็บสัมภาระก่อนนะครับเดี๋ยว เจอกันอ่าข้างฝั่งครับ เอาละครับเดินทางกลับบ้านครับ ยังไม่กลับเขายังไม่กลับไปต่ออีกนิดนึง
ต่อครับไหนก็ได้ออกบ้านมาแล้วครับ
<laughs> นะครับไอเสือมันนอนแอบอยู่ข้างหลังครับไอเสือ เหนื่อยครับเหนื่อยมากแต่คุ้มครับ คนที่เหนื่อยกว่าผมคือน้าบอยครับปลาก็ไม่ได้ครับ <laughs> ลงเอาให้อีกต่างหาก <laughs> โอเคครับ
ตอนแรก ตอนแรกกะกะไปทำห้าง ไปขึ้นมาไม่ดิ
ห้างเครื่องไม่ทำครับเหนื่อย โอเคครับขออนุญาตเดินทางครับผ่าน ลุ่มน้ำอเมซอนครับ บาย
จระเข้เยอะนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันฝั่งโน้นนะท่านผู้ชม